ยะมหังสัมมาสัมพุทธังภควันตังสรณังคโต อิมินา สักกาเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้
เจ้าคุณพระมงคลเทพมุนี
ยะมหังสวาขาตัง
หรือหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ภควตาธัมมังสรณังคโต
ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2427 ตรงกับวันศุกร์
อิมินา สักกาเรนะ
แรม 6 ค่ำเดือน 11 ปีวอก ตรงกับจุลศักราช 1246 ณ บ้านอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเป็นบุตรของนายเงินและนางสุด มีแก้วน้อย เมื่อวัยเด็ก ท่านศึกษาหนังสือกับพระภิกษุน้าชายของท่าน ที่วัดสองพี่น้อง เมื่อเสร็จจากการศึกษาแล้ว ท่านก็จะมาช่วยบิดามารดา ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าขาย โดยบรรทุกข้าวมาขายแก่โรงสีในกรุงเทพ ต่อมาบิดาท่านได้เสียชีวิตลง ท่านก็ยังคงทำหน้าที่แทน และรับผิดชอบในกิจการต่างๆ โดยเกิดธรรมสังเวชขึ้นในใจว่า การหาเงินเลี้ยงชีพนั้นลำบาก บิดาของเราก็ทำมาอย่างนี้ ต่างไม่มีเวลามาว่ากันทั้งนั้น ถ้าใครไม่รีบหาให้มั่งมีก็เป็นคนชั้นต่ำ ไม่มีใครนับหน้าถือตา เข้าหมู่เพื่อนบ้านก็อับอายไม่เทียมหน้าเขา บรรพชนต้นสกุลก็ทำมาอย่างนี้ จนถึงบิดาเรา และก็เราในบัดนี้ก็คงทำอยู่อย่างนี้ ก็บัดนี้บรรพชนทั้งหลายก็ตายไปหมดแล้ว แม้เราก็จะตายเช่นกัน เราจะมัวแสวงหาทรัพย์อยู่ทำไม ตายไปก็เอาไปไม่ได้ บวชดีกว่า เมื่อได้โอกาสท่านก็จุดธูปเทียนบูชาพระ อธิษฐานว่า เราขอ อย่าได้ตายเสียก่อนเลย ขอให้ได้บวชเสียก่อน เมื่อบวชแล้วจะไม่ลาสิกขา ขอบวชไปจนตลอดชีวิต ขณะนั้น ท่านอายุได้ 19 ปี ท่านพยายามทำงานอย่างหนัก เนื่องจากมีจิตเป็นห่วงมารดา จึงขมักเขม้นทำงานสะสมทรัพย์ จนมีเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อให้มารดาสามารถใช้ไปได้จนตลอดชีวิต และท่านได้อุปสมบทในช่วงต้นเดือน 8 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2449 เวลานั้นท่านอายุได้ 22 ปี ณ วัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีฉายาว่า จันทสโร อุปสมบทแล้วได้จำวัดอยู่ที่วัดสองพี่น้อง1 พรรษา แล้วเดินทางมาจำพรรษาที่วัดพระเชตุพนกรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยต่อ ท่านเดินทางไปศึกษาในสำนักต่างๆอยู่หลายปี ต่อจากนั้นท่านก็มุ่งธรรมปฏิบัติ เริ่มจากอ่านตำราก่อน โดยมากใช้วิสุทธิมรรค ท่านศึกษาตามแบบแผนเพื่อจับเอาหลักให้ได้ก่อนประกอบกับศึกษาทางปฏิบัติกับอาจารย์ ได้ผ่านอาจารย์มามาก เช่นเจ้าพระคุณพระมงคลเทพมุนี มุ้ย พระครูยานวิรัต วัดพระเชตุพน พระอาจารย์สิงห์ วัดละครธรรม พระอาจารย์ปลื้ม วัดเขาใหญ่ ใครว่าดีที่ไหนท่านจะไปศึกษาหมด ควบคู่กับการปฏิบัติ ต่อมาสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพน ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญในยุคนั้น วัดปากน้ำเป็นวัดอารามหลวงวัดหนึ่งในอำเภอนั้น ว่างเจ้าอาวาสลง พระคุณท่านหวังจะอนุเคราะห์ให้หลวงพ่อสด ให้มีที่อยู่เป็นหลักฐาน โดยให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสมิต้องเร่ร่อนไปที่ไหนอีก แรกๆท่านไม่ยอม แต่แล้วท่านก็ต้องยอมเป็นเจ้าอาวาสด้วยเหตุผลของสมเด็จพระวรรณรัตน์ในพุทธศักราช 2459 หลังจากที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดปากน้ำแล้ว มีเหตุการณ์มากมาย อีกสักครู่ เรามาร่วมเปิดบันทึกตำนานของหลวงพ่อสดต่อ พักโฆษณาสักครู่ครับเมื่อหลวงพ่อสดท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้ว สภาพของวัดปากน้ำในสมัยนั้น ทุกอย่างไม่เรียบร้อย มีสภาพกึ่งวัดร้าง งานเบื้องต้นของหลวงพ่อได้ประชุมภิกษุสามเณรที่อยู่เดิมและมาใหม่ โดยท่านให้เจ้าอาวาสและปรับความเข้าใจแก่กันว่า เจ้าคณะอำเภอส่งมาเพื่อรักษาวัดและปกครอง ตักเตือนว่ากล่าวผู้อยู่วัดโดยพระธรรมวินัย อันจะให้วัดเจริญขึ้นได้ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงและเห็นอกเห็นใจ จึงจะทำความเจริญได้ ฉันมาอยู่วัดปากน้ำ จะพยายามตั้งใจประพฤติ ให้เป็นไปตามแนวพระธรรมวินัย พวกพระเก่าๆจะร่วมกันทำก็ได้ หรือจะไม่ร่วมด้วยก็แล้วแต่อัธยาศัย ฉันจะไม่รบกวน ด้วยอาการใดๆเพราะถือว่าทุกคนรู้สึกผิดชอบด้วยตัวเองดีแล้ว ซึ่งเป็นโอวาทที่ท่านได้ให้แก่พระภิกษุสามเณร เมื่อไปปกครองที่วัดปากน้ำเป็นครั้งแรก แรกๆนั้น เด็กที่ไม่ได้รับการศึกษา รบกวนวัดมาก ชวนกันมาเอะอะในวัด และยิงนกเล่น เป็นภัยแก่วัด ครั้นจะตักเตือนว่ากล่าวก็ไม่แน่ว่าจะเกิดความราบรื่น เพราะชาวบ้านแถวนั้น ยังไม่เกิดความนิยมในตัวท่าน ต่อมา ท่านได้ให้การศึกษาแก่นักเรียนจำนวนนับ จากจำนวนนับสิบ เป็นจำนวนร้อย ให้ได้รับการศึกษา โดยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน ผู้ปกครองเด็กจึงเห็นบุญคุณของท่าน เริ่มมีความศรัทธา ภาวะของวัดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ กิจการของท่านอยู่ในความเพ่งเล็งของประชาชน เป็นที่ภาคภูมิของท่านนัก ท่านพูดว่า ดอกไม้ที่หอม ไม่ต้องเอาน้ำหอมมาพรมก็หอมเอง ใครจะห้ามไม่ได้ ซากศพ ไม่ต้องเอาของเหม็นมาละเลงใส่ก็เหม็น แสดงกลิ่นศพให้ปรากฏ ปิดกั้นไม่ได้ เพราะการขาดแคลนการบริโภคเป็นประจำ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านจึงคิดวิธีแก้ไข โดยวิธีเลี้ยงพระภิกษุสามเณรทั้งวัด โดยท่านรับภาระ ทั้งสิ้น ท่านเคยพูดว่า กินคนเดียวกินไม่พอ กินหลายคนกินไม่หมด พวกแกคอยดูสำเร็จแน่ ท่านจึงจัดโรงครัววัดขึ้นเพื่ออุปการะแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ท่านได้ปฏิบัติการเลี้ยงพระมาตั้งแต่ พุทธศักราช 2459 จนในปัจจุบัน การเลี้ยงพระก็ยังคงมีอยู่ ในขณะที่ท่านหลวงพ่อวัดปากน้ำ ยังคงดำเนินการพัฒนาวัดปากน้ำนั้น ได้เกิดเรื่องอาชญากรรมขึ้นในวัด วันนั้นพระกมล ศิษย์ที่ถูกใจท่านในด้านการเทศนาโดยใช้ ปฏิภาณ ได้เทศเรื่อง การกรรมฐานท่าน หลวงพ่อก็นั่งฟังอยู่ เมื่อเสร็จประมาณ 20 นาฬิกา ท่านก็กลับที่พักของตน ได้มีผู้ลอบสังหารหลวงพ่อวัดปากน้ำ ที่หน้าศาลาการประเรียน ขณะที่ท่าน ออกมาจากศาลาจะกลับกุฏิ คนร้ายได้ใช้ปืนยิงถูกจีวรท่าน2 รู และก็ยิงในพร้อมโยมอุปถากผู้ติดตาม หลังทะลุที่ปาก และแก้มบาดเจ็บสาหัส ถึงไม่ตายแต่ตัวหลวงพ่อก็ไม่มีบาดแผลใดๆตำนานต่างๆของหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำยังไม่จบครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ละเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อ หลังโฆษณาสักครู่ครับ หลังจากที่ท่านหลวงพ่อสด วัดปากน้ำท่านได้แคล้วคลาดจากการที่มีผู้ลอบสังหารแล้ว ท่านได้จัดสร้าง ตั้งใจจะสร้างโรงเรียนถาวรขนาดใหญ่ และในที่สุด ท่านก็ได้สร้างโรงเรียนทันสมัยขึ้น ในบริเวณวัดปากน้ำ เป็นตึก3 ชั้นทันสมัย และตกแต่งอย่างดี มีเครื่องมืออุปกรณ์การศึกษาครบบริบูรณ์ ชั้นบนเป็นห้องโถงเพื่อศึกษากรรมฐาน ท่านได้ใช้สถานที่นี้สอนธรรมกาย ซึ่งท่านได้บอกว่า ธรรมกายนั้นเป็นคำที่แปลกหูคนเอามากๆเพราะเป็นชื่อที่ไม่มีใครสนใจ ผู้ไม่ทันคิดเหมาเอาว่า หลวงพ่อท่าน อุตริบัญญัติขึ้นมาเอง ข่าวนี้ทราบถึงหลวงพ่อท่านเหมือนกันแต่ท่านก็ยิ้มรับ หลวงพ่อท่านกลับพูดว่าน่าสงสารที่ผู้คนที่พูดไปอย่างไร้ภูมิ เพราะ ธรรมกายนั้นเป็นการปฏิบัติตามหลักพระกรรมฐาน อันเป็นปฏิปทาสูงสุดในพระพุทธศาสนา ถ้าการปฏิบัตินั้น เข้าขั้นปรมัตถ์ ผู้ปฏิบัติก็ย่อมเข้าถึงอมตะสุข แม้ยังเข้าไม่ถึงขั้นปรมัตถ์ ก็ยังอำนวยผลแก่ผู้ปฏิบัติให้มีกาย วาจาใจสงบ ระงับ อันผู้ปฏิบัติเข้าถึงธรรม ย่อมมีกายวาจาใจไกลจากโลภโกรธหลง เป็นบุคคลคงที่ต่อหลักธรรม ไม่ก่อกรรมทำเวร การปฏิบัติของคณะกรรมฐานวัดปากน้ำ แพร่ปรากฏไปแทบทุกจังหวัด ยิ่งกว่านั้น ธรรมกายยังแสดงธรรมานุภาพ ยังภาคพื้นยุโรป จนชาวยุโรปเกิดความศรัทธา และในปีพุทธศักราช 2497 ศาสตราจารย์วิลเลียม อาจารย์มหาวิทยาลัยในกรุงลอนดอน ได้ข้ามน้ำข้ามทะเล มาเพื่อศึกษาธรรมปฏิบัติณวัดปากน้ำเป็นครั้งแรกในประเทศไทย หลวงพ่อท่านก็ได้อบรมจนเข้าใจในพิธี และเรียนธรรมปฏิบัติ ฝึกหัดพระกรรมฐาน และยังอุปสมบทให้ ซึ่งต่อมาก็ได้มีชาวต่างประเทศที่เลื่อมใสศรัทธาในธรรมกาย จนมาถวายตัวเพื่ออุปสมบทอีกถึง3 คน ในพุทธศักราช 2500 ท่านหลวงพ่อสด ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ มีพระทินนามว่า พระมงคลเทพมุนี ต่อมาท่านได้อาพาธเกี่ยวกับความดันโลหิตสูง ในเดือนมีนาคม นอกจากโรคดังกล่าวแล้ว ยังมีโรคไส้เลื่อนกำเริบขึ้นอีก เมื่ออาพาธได้ประมาณ1 ปีเศษ วันหนึ่ง ท่านได้พูดว่า เจ็บคราวนี้ไม่หายไม่มียารักษา เพราะยาที่ฉันมีอยู่นี้ มันไม่ถึงโรค ยาที่ฉันเข้าไปนั้น เหมือนมีแผ่นหินมารองรับไว้ ไม่ให้ยาซึมเข้าไปกำจัดโรคได้ ท่านบอกว่า กรรมมันบังไว้ เป็นเรื่องแก้ไขไม่ได้ แม้ขณะที่ท่านอาพาธ ท่านก็ยังให้พระภิกษุมานั่งสมาธิข้างๆท่านทุกวัน เป็นงานที่หลวงพ่อท่านห่วงมาก และท่านได้สั่งไว้ว่า งานที่เคยทำอย่าได้ทิ้ง จงพยายามกระทำต่อไป และจัดเลี้ยงพระภิกษุสามเณรดังที่เคยทำมา วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2502 เวลา 13 นาฬิกา หลวงพ่อท่านมีอาการหอบ หมอบอกว่า ท่านโลหิตในสมองแตก หมอไม่ยอมทำอะไร แนะนำเพียงแต่ว่า ให้เอาถุงใส่น้ำแข็ง วางไว้บนศีรษะท่าน เวลานั้น พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาแน่นห้อง ต่างมองหลวงพ่อด้วยน้ำตา หน้าสลดหมดความหวังใดๆ พวกศิษย์ ก็ยังล้อมท่านอยู่ หลวงพ่อท่านนอนหลับตา ท่านหอบทีๆ ค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วท่านก็ค่อยๆแผ่วลง น้อยลง น้อยลง วิญญาณของหลวงพ่อท่าน ได้ทิ้งร่างกายอันทุพพลภาพนั้น ไปด้วยอาการอันสงบ ขณะนั้น เป็นเวลา 15:05 น.
ทุกคนหน้าตาสลด น้ำตาคลอ บ้างทิ้งตัวลงกราบ บ้างก็ยืนไหว้ แม้หลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำที่เคารพสักการะของสาธุชนมากมาย ท่านจะจากไปแล้วเป็นเวลานาน แต่เปรียบเสมือนท่านยังคงอยู่ ด้วยความศรัทธาแรงกล้า ท่านก็ยังมีการแสดงให้เห็นทุกวัน มีผู้คนจำนวนมาก มาสักการะศพของท่านที่วัดปากน้ำ และวัตถุมงคลที่ได้สร้างเป็นพระของขวัญ ก็เป็นที่นิยมแก่สาธุชนจำนวนมาก และเป็นที่กล่าวขานมากมาย เช่น พระของขวัญรุ่นหนึ่ง ชนิดเคลือบและไม่เคลือบ พระของขวัญรุ่น3เหรียญ 2,500 เหรียญถวายภัตตาหาร นอกเหนือจากการสร้างพระแล้ว เผยแพร่กรรมฐาน ก็ยังคงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งการเป็นพระนักพัฒนาของท่าน ก็ยังคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีพระเดชพระคุณ ธรรมธีรราชมหามุนี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำรูปปัจจุบัน
หลวงพ่อเป็นวิปัสสนาจารย์ หลวงพ่อสอนวิปัสสนาตั้งแต่สมัย หลวงพ่อมาอยู่วัดปากน้ำแต่ความจริงหลวงพ่อของเรานั้น สอนวิปัสสนาตั้ง นานมาแล้วก่อนที่จะมาอยู่วัดปากน้ำเสียด้วยซ้ำไป หลวงพ่อวัดปากเมื่อมาอยู่วัดปากน้ำ แล้วคุณพ่อก็สอนโดยไม่ไปไหนไม่ไปแรมคืนที่ไหนสอนอยู่ที่นี่ถ้านับตั้งแต่เวลาที่หลวงพ่ออยู่วัดปากน้ำนี่ก็ประมาณ 45 ปี ในตลอดระยะเวลา 45 ปีนั้นหลวงพ่อสอนวิปัสสนาโดยส่วนเดียว และ หลังจากหลวงพ่อถึงแก่มรณภาพล่วงลับไปแล้วนั้นบัดนี้ 34 ปีคณะศิษย์ของหลวงพ่อก็ยังสอนสืบต่อกันมา วิปัสสนาอันนี้ที่หลวงพ่อ ตั้งสอนและประกาศจนกระทั่งถึงบัดนี้อันนี้นับว่าเป็นอนุสรณ์แห่งชีวิตของหลวงพ่ออย่างประเสริฐที่สุดทีเดียว
ครับ หลังจากหลวงพ่อมรณภาพแล้วนะครับ ที่ท่านได้รับตำแหน่งมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยหรือว่ายังมีอีกองค์หนึ่งครับ
หลังจากหลวงพ่อมรณภาพแล้วสมัยนั้นก็มีเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชปุณณสิริมหาเถระ สมัยนั้นซึ่งพระองค์ดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพน พระองค์ได้มารักษาการเจ้าวาดวัดปากน้ำนี้อยู่ระยะหนึ่ง เมื่อ เป็นเวลาสมควรแล้ว จึงได้แต่งตั้งอาตมาเป็นเจ้าวาดต่อมา
ครับผม ทราบว่าหลวงพ่อได้สร้างถาวรวัตถุ แล้วก็ได้เผยแพร่ศาสนานะครับ อยากให้หลวงพ่ออธิบายให้พวกลูกศิษย์ลูกหาทางบ้านนะครับ ได้ทราบบ้างว่าหลวงพ่อได้สร้างอะไรบ้างครับ แล้วก็มีโครงการอะไรบ้างในอนาคตครับ
ถาวรวัตถุที่อาตมาได้ทำขึ้น ก็เห็นจะต้องบอกว่าช่วยกันคือช่วยกันคณะศิษย์ของหลวงพ่อ ทั้งฝ่ายบรรพชิต ทั้งฝ่ายคฤหัสถ์สามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยกันจัดช่วยกันสร้างช่วยกันทำ ตั้งแต่หลวงพ่อถึงมรณภาพมาแล้ว อาจจะกล่าวได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ที่วัดปากน้ำนี้ ก็เป็นของใหม่ซึ่งเห็นเป็นของใหม่และก็แปลกหูแปลกตา อันนี้เกิดขึ้นในสมัยที่หลวงพ่อมรณภาพแล้วทางนั้น นอกจากของเดิมที่มีอยู่คือโรงเรียนพระปริยัติธรรม